สวัสดีค่ะ บ้านหลังนี้อยู่บนถนนคันคลองชลประทาน ใกล้มช.ที่สุด แค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น ทางตรงจากแยกตลาดต้นพยอม หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร และเข้าซอยจากถนนคันคลองชลประทาน หนึ่งร้อย เมตรค่ะ เป็นทาวน์โฮม สามชั้นครึ่งเล่นระดับ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ที่ดิน ยี่สิบสี่ ตารางวา หน้ากว้างอาคาร สี่จุดห้า เมตร สามารถจอดรถภายในบ้านได้ หนึ่งถึงสอง คัน ถ้าเปิดรั้วเพิ่มค่ะตัดขายถูกที่สุดในย่านนี้ ห้องข้างเคียงขายกันประมาณ สี่ถึงห้า ล้านขึ้นไปค่ะ ตัวบ้านยกสูงขึ้นมาจากโรงจอดรถประมาณ หนึ่ง เมตร เมื่อเข้ามาก็จะเจอห้องโถงกว้างๆแบบนี้ค่ะ หน้ากว้างของอาคารประมาณ สี่จุดห้า เมตร พื้นที่ใช้สอยรวมทั้ง สาม ชั้นครึ่ง เกือบ สามร้อย ตารางเมตรค่ะ อายุบ้านเกินกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ แต่ยังมีสภาพโดยรวมค่อนข้างดี ไม่มีรอยแตกร้าว สีบ้านก็ยังมีสภาพดีอยู่นะคะ เพราะว่าผ่านการเรโนเวทมาบ้างแล้วค่ะ เป็นบ้านเล่นระดับ สาม ชั้นครึ่ง ห้องครัว ห้องรับประทานอาหาร และห้องน้ำภายนอกอยู่ชั้นล่างค่ะ ชั้นบนก็จะมีห้องนอนอยู่ทั้งหมด สี่ ห้อง ห้องนอนแต่ละห้องจะอยู่คนละชั้น ฝั่งละ สอง ห้อง และแต่ละห้องก็จะมีห้องน้ำในตัว ไม่ต้องใช้ห้องน้ำร่วมกันค่ะ ภายในอาคารยังมีสภาพดีนะคะ พื้นเป็นพื้นปาเก้ ซึ่งมีความแข็งแรงคงทน ยังไม่มีรอยผุพังใดๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมห้องนอนทีละห้องนะคะ แต่เนื่องจากปัจจุบันมีผู้เช่าอยู่ ห้องอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยค่ะ ห้องแรกชั้นบนสุดจะอยู่ด้านส่วนหน้าของอาคารนะคะ ซึ่งห้องฝั่งนี้จะมีขนาดกว้างกว่าด้านหลัง แล้วก็มีระเบียงกว้างพร้อมห้องน้ำในตัว ต่อไปเป็นห้องนอนห้องที่สอง ซึ่งห้องฝั่งนี้จะมีขนาดเล็กกว่าฝั่งด้านหน้านะคะ แต่ห้องก็ไม่แคบค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยเช่นกัน ห้องฝั่งนี้ไม่มีระเบียงนะคะ ห้องนอนห้องที่สาม อยู่ตำแหน่งเดียวกับห้องนอนห้องที่หนึ่งค่ะ และนี่เป็นห้องนอนห้องที่สี่ ซึ่งอยู่ตำแหน่งเดียวกับห้องที่สอง แปลนห้องเหมือนกัน และมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเช่นกันค่ะเป็นทาวน์โฮมที่มีขนาดใหญ่และพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้าง รวมถึงกว่า สามร้อย ตารางเมตรเลยค่ะ มีถึง สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ซึ่งทาวน์โฮมในย่านนี้เต็มที่ก็แค่ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ ชั้นล่างสุดก็จะเป็นห้องครัว ห้องรับประทานอาหาร ซึ่งมีขนาดกว้างมากเลยนะคะ แถมโต๊ะทานข้าว เคาน์เตอร์ครัว เครื่องซักผ้า ยกเว้นเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ของผู้เช่าค่ะ โซนพื้นที่ด้านหลังปกติจะเป็นพื้นที่โล่งนะคะ ก็ทำเป็นครัวไทยพร้อมห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ด้วยราคาที่ถูกกว่าบ้านข้างเคียงเยอะมากนะคะ บริเวณข้างๆนี้ขายกันประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาทขึ้นไป หรือถ้าเทียบราคากับคอนโดก็ยิ่งคุ้มค่ะ เพราะว่าคอนโดแถวนี้ห้องเล็กๆก็ สอง ล้านกว่าบาทแล้วค่ะ ซื้ออยู่เองหรือซื้อไว้ให้ลูกหลานที่เรียนมช.ก็คุ้ม ซื้อปล่อยเช่าได้เดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท และเหมาะที่สุดสำหรับทำธุรกิจให้เช่า Airbnb เพราะอยู่ในทำเลที่ดี ปล่อยเช่าง่ายใกล้เมืองค่ะ การเดินทางใช้ถนนคันคลองชลประทาน มาจากแยกต้นพยอม หรือสี่แยกมช.
แค่เพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น จากนั้นเข้าซอยอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ก็จะถึงบ้านแล้วค่ะ เป็นทำเลที่ใกล้มช.ที่สุดแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ตลาดต้นพยอม หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร นิมมานสวนดอก สอง กิโลเมตรเท่านั้น และใกล้สนามบินแค่ สี่ กิโลเมตรค่ะ ของงดการไปวนดูบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต เพราะจะเป็นการรบกวนผู้เช่าค่ะ